เปิดตำนาน เมืองหนองหารที่ถูกพญานาคถล่มจนจมลงใต้บาดาล ปัจจุบันมนต์ขลังยังคงอยู่ หากพูดถึงเรื่องราวพญานาคถล่มเมือง หลายคนคงสงสัยไม่น้อยว่า เรื่องราวเหล่านี้มีจริงหรือไม่ หรือเป็นแค่ฉากเพื่อเพิ่มอรรถรสในละครเท่านั้น ซึ่งวันนี้เรามีเรื่องราวเมืองหนองหารมาเล่าสู่กันฟัง ที่ว่ากันว่าเป็นตำนานพญานาคเมืองถล่มจริงหรือไม่ โดยตามตำนานปัจจุบันเมืองแห่งนี้ได้จมลงอยู่ใต้บาดาล เมืองหนองหาร หนองน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดของภาคอีสาน ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอหนองสกลนคร อำเภอโพนาแก้ว จังหวัดสกลนคร โดยมูลเหตุที่ทำให้เกิดหนองหาร นั้นเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวพันกับวรรณคดีพื้นบ้านอีสาน ผาแดงนางไอ่ ตำนานรักลึกซึ้งของหนึ่งหญิงสองชาย เมื่อฝ่ายหนึ่งพลาดรักและถูกทำร้ายจนถึงแก่ความตาย ก็กลายเป็นสงครามทำให้บ้านเมืองถล่มทลาย กลายเป็นหนองน้ำใหญ่ เมืองสุวรรณโคมคำ หรือเอกทีตา อยู่ทางทิศใต้ของเมืองหนองแส มีพญาขอมเป็นผู้ปกครอง มีธิดาสาวสวยคนหนึ่งชื่อนางไอ่คำ ซึ่งเป็นสตรีที่มีสิริโฉมงดงาม เป็นที่เลื่องลือไปยังนครต่างๆ ทั้งโลกมนุษย์และบาดาล ต่างมีชายหนุ่มหมายปองจะได้อภิเษกกับนางมากมาย โดยในจำนวนผู้ที่มาหลงรักนางไอ่คำ คือท้าวผาแดง กษัตริย์เมืองผาผง และท้าวพังคี เป็นโอรสพญาสุทโธนคราช เจ้าผู้ครองนครบาดาล ท้าวทั้งสองต่างเคยมีความผูกพันกับนางไอ่คำมาแต่อดีตชาติ จึงต่างช่วงชิงจะได้เคียงคู่นางกันแต่ก็พลาดหวัง มิได้อภิเษกทั้งคู่ เพราะแข่งขันบั้งไฟแพ้ ด้านท้าวพังคีไม่ยอมลดละ แปลงกายเป็นกระรอกเผือก คอยติดตามนางไอ่คำ จนนางอยากได้มาครอบครอง แต่ก็ไม่ว่ายังไงเจ้ากระรอกเผือกก็ไม่ให้จับง่ายๆ จนสุดท้ายถูกนายพรานยิงตาย โดยก่อนตายท้าวพังคีในล่ากระรอกเผือกนั้น ได้อธิษฐานว่า ขอให้เนื้อของข้าพเจ้าจงอร็ดอร่อย และมีพอกินแก่คนทั้งเมือง หลังจากนั้นชาวบ้านได้แจกจ่ายเนื้อกระรอกไปกินกัน ยกเว้นพวกแม่ม่ายที่ไม่ได้รับการแบ่ง ฝ่ายบริวารของท้าวพังคี ได้รีบกลับไปยังเมืองบาดาล นำความไปบอกพญาสุทโธนคราช ว่าโอรสได้ถูกสังหารแล้ว เจ้าผู้ครองนครบาดาลโกรธมาก ได้เกณฑ์พนับหมื่นแสนเพื่อถล่มเมืองพญาขอม ใครกินเนื้อพังคีต้องตายให้หมด กองทัพพญานาคจึงมุ่งสู่เมืองพญาขอมทันที ดึกสงัดของคืนนั้น ขณะที่ชาวเมืองเอกทีตากำลังหลับไหล เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ท้องฟ้าเอื้ออึงไปด้วยพายุฝนฟ้ากระหน่ำลงมาอย่างหนัก แผ่นดินเริ่มถล่มยุบตัวลงไปทีละน้อย ท่ามกลางเสียงหวีดร้องของผู้คนที่วิ่งหนีตาย เหล่าพญานาคผุดขึ้นมานับหมื่น นับแสนตัว ถล่มเมืองเอกทีตาจมลงไปใต้บาดาลทันที คงเหลือไว้เป็นที่ดอนสามสี่แห่ง ซึ่งเป็นที่อยู่ของพวกแม่ม่าย ที่ไม่ได้กินเนื้อกระรอกเผือกจนรอดตาย ด้านฝ่ายท้าวผาแดงได้โอกาสรีบควบม้าหนีออกจากเมือง โดยไม่ลืมแวะรับนางไอ่คำไปด้วย แต่แม้จะเล่นฝีเท้าม้าเท่าใด ก็หนีไม่พ้นทัพพญานาคที่ทำให้แผ่นดินถล่มตามมาติดๆ ในที่สุด ก็กลืนท้าวผาแดงและพระธิดาไอ่คำพร้อมม้าแสน รู้ชื่อบักสาม จนหายไปใต้พื้นดิน รุ่งเช้า ภาพของเมืองเอกทีตาที่เคยรุ่งเรืองโอฬารก็อันตรธานหายไปสิ้น คงเห็นพื้นน้ำกว้างยาวสุดตา ทุกชีวิตในเมืองเอกทีตา ลงสู่ใต้บาดาลจนหมดสิ้น เหลือไว้แต่แม่ไม้บนเกาะร้าง สามถึงสี่ แห่ง ในพื้นน้ำอันกว้างนี้ ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นหนองหานดังปรากฏในปัจจุบัน ส่วนประวัติเมืองหนองหานหลวงไม่มีหลักฐานปรากฏไว้เป็นลายลักษณ์อักษร นอกจากผู้เฒ่าผู้แก่ของเมืองได้จดจำถ้อยคำของพระบรรเทา กรมการเมืองขุขันธ์ คนเก่าแก่เพียศรีคอนชุม ซึ่งเป็นหัวหน้าข้าพระธาตุเชิงชุมว่า หลังจากพญาสุวรรณพิงคาละสิ้นพระชนม์ลง เหล่าเสนา ข้าราชการผู้ใหญ่ของชาวเขมร ก็ได้ผลัดเปลี่ยนกันเข้ามาปกครองเป็นเจ้าเมืองหนองหานหลวง ต่อกันมาเรื่อยๆหลายยุคหลายสมัย